พี่น้อง นี่ค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ย ปุ๊บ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  ย่างสวย โอ้ มึงแล้วขอถ่ายรูปกันแป๊บนึงค่ะ โอ้ อยู่คนเดียวค่ะมื่อนี้ แต่คลิปมันยาวตีแบงเด้อจ้ะเด้อ ตายเก่าค่ะ เบิ่งดอกเฮ็ดติ ตีอาจจะแบ่งไปลงอีกในช่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เราคอยติดตามเอาเป็น อี พี เอาเนาะค่ะเนาะ บางเทื่ออัปโหลดคลิปที่ใส่โทรศัพท์ บ่แม่นอินเทอร์เน็ตเอ้ยใส่อินเทอร์เน็ตบ่แม่นอินเทอร์เน็ตบ้านจ้ะ ใส่อินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เนาะ ในการโหลดคลิปมันก็สิช้า จักหน่อยจ้ะ ตีก็เลยอยาก เฮ็ดให้มันสั้น ก็บ่สั้นหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอดีพอดีจ้ะ ตีเข้าใจอยู่เนาะจ้ะเนาะเวลาเฮาเบิ่งเฮาก็อยาก ต่อต่อจังซี่นะคะกำลังม่วนเนาะ แต่บางเทื่อ คลิปมันโดดดนนะคะ โอ้ย หัวแตกซ้ำพี่น้องเอ้ย บางอันก็พลอยพลอย ตกไว้ ส่องข้างล่างอีกมีบ่ มาข้างล่างแล้ว เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ โอ้ย ตีถ่ายรูปกันแป๊บนึง แล้วตีลงไปเก็บข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงค่ะ จังจะ ถนัด นี่จ้ะ เก็บกันเลย ดอกก็งามๆจ้ะ เก็บแล้วก็ออกไปเลยนะจ๊ะเนาะ โทรให้พ่อใหญ่มาหับค่ะ เดี๋ยวตีขอถ่ายรูปอีกสักรอบหนึ่งก่อนพี่น้อง ถ่ายรูปเสร็จแล้วจ้า เก็บกันเลย อุ๊บ อุตส่าห์ว่าสิเลาะไปเบิ่งเห็ดหนังไก่อีกเด้อค่ะเพราะอยู่นี่มันสิมีป่าเห็ดหนังไก่นำเนาะจ้ะเนาะ ก็สิบ่ไปดอกค่ะมันที่นี่เมื่อยแล้ว เก็บตรงนี้ก็เมื่อยแล้วจ้ะ ความลงควางลงควางอยู่พี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นย่างลงอยู่ มันหลายโพด นี่ อ่ะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกงามๆนัก ดีนะเตรียมแบตเตอรี่มาสำรองจ้ะ แต่บ่นั้นได้กลับบ้านแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสวยๆเลย ดอกเห็ดพี่น้อง เริ่มเหนื่อยแล้วเด้นี่ เว้าบ่ออกแล้ว เป็นคลิปบ้าใบจักหน่อยนะคะเนาะ หลายคักพี่น้อง จังได้เอานี่เนาะเบิ่งดอกนี่ งามงาม ดอกนี่พี่น้อง งามคักโอ้ย หนักคักพี่น้อง หนักอีหลีเด้อค่ะ พ่อใหญ่เราบ่ทันได้มา เงียบๆ ค่ะเห็ด ตะพัดแซ่บ ที่แรกนะคะ ว่าสิไปอีกป่าหนึ่งเด้อค่ะ ป่าใกล้บ้านเจ้าของป่า เคยไป ปีสองปีที่แล้วนะคะเนาะ ที่นี่มันดุด พอได้เวลาใกล้ๆ ใกล้สิอันนั้น อิหยังก็ล่ะ มันดูสิ เลิกเรียน ก็เลยว่าแวะมานี่จักชั่วโมงหนึ่งเพิ่นว่า ที่ไหนได้พี่น้องเอ้ย ป่านี้มาบ่ผิดหวังอีหลีจ้ะ บ่แม่นชั่วโมงแล้วมันชั่วโมงกว่าพุ่นค่ะ อย่างเยอะ โพดโพจริงๆ เสียงรถพ่อใหญ่บ่ค่ะ นี่ ถ้าไปต่อนี่ก็เจออีกเด้อค่ะ แต่ตีคิดว่าตีน่าจะพอแล้วล่ะ แค่นี้ก็หลายแล้วจ้ะ แค่นี้ก็เยอะแล้ว ไปน้องมาขึ้นเขากำลังกายน้ำจ้ะ เนาะ นี่ โอ้ยพี่น้องพี่แย่กันอยู่พี่ แย่กันอยู่ ถ้าแม่ใหญ่มาติมีเสียงหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักนั่นนี่ค่ะ แม่เราบ่อยู่ บ่กล้าหัวปานใด หัวบ่ออก เอา มีเสียงรถไถ อู้ ห่วย บังกล้องแท้ อุ๊บ อ้าย ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ฮักมาอุ้มชู เห็นคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวมันญาติบ่มี ทุกสุข อีหยังเนาะบัดนี้ ร้องก็ร้องบ่ถูกเด้นี่คิดว่า ดีนะเป็นเพลงตาย ถ้าเป็นเพลงสมัย เสียงรถด่วนนี่บ่ไหวเลยเด้อค่ะ <laughs> ร้องพอบ่เหงาพี่น้องเอ้ย ที่บ่มีคำสิเว้า <laughs> ฟ้าวหลายก็หัวแตกหัวแตนหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ก็จะได้กลับบ้านกันแล้วจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย ไป ลงไปข้างล่างมาที่นี่พี่น้อง ไปข้างล่าง เดี๋ยวออกมาทางนี้ก่อนค่ะ ไป ใกล้แล้วพี่น้อง ก็จะลงไปแล้วจ้ะ นี่ ก็จะลงไปแล้ว พายเสียเหรอคะงานนี่ อืมเป็นหวัดคักๆพี่น้องเอ้ย ชุบ เดี๋ยวจะหน่อยโทรหาพ่อใหญ่ละค่ะ เห็นเรามาเนาะเตรียมตัว เดี๋ยวตีขออนุญาตโทรหาพ่อใหญ่ก่อนเด้อค่ะเด้อ แป๊บหนึ่ง ตีโทรให้พ่อใหญ่มาหับ แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราขับรถมาค่ะก็เอามันโดดหน่อย อยู่ในแกในหลืบพี่น้อง เดี๋ยวต่อเฮ็ดท่านทะเลเท่ากับต่อเฮ็ดดำกันต่อจ้ะ เฮ็ดดำเขาเริ่มมาแล้ว ปลาทางบ้านตีไหมค่ะเห็ดดำเริ่มออกแล้วจ้ะ เก็บกันหอดพุ่นละค่ะหิมะลงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แบบยาวๆเหมือนทุกปีจ้ะ โอ้ยโอ้ย บังบังบัง นะคะพี่น้องที่คอโตลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ เนี่ย ได้หลายบ่พี่น้อง ได้หลายคัก นี่ค่ะ ตีคอย่างลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องคลิปนี้ตีขอตัวกลับบ้านกันนะคะมาผ่านคลิปหน้านะคะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจตีด้วยนะคะคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะเย้บ๊ายบายพอคลิปหน้าจ้า